5 4 3 2 1 คัท
สวัสดีครับผม วันนี้มาแนะนำสินค้านะครับ อ่
แนะนำตัว
านว่าอะไรครับผม
ออตโต
จริงๆแล้วเราต้องแนะนำตัวก่อน
ออตโต ครับ
ลืมข้ามช็อตไป
ครับเอาครับแนะนำตัวครับ
นะครับ ผมแอดเดซัน
ผมแมคโดนัลด์
รู้จักกันเป็นส่วนตัวดีนะครับผม
ครับ
นี่คือสินค้าอะไรครับผม
เอ้ามึงขายกูไม่ใช่เหรอ
ของกูขายมึง
ครับ
ไอ้นี่คือกระทะไฟฟ้านะครับผมแต่ว่าต่อกับแก๊สครับผม
ครับ มันดียังไงครับ
มันเชื่อมระบบไฟฟ้าแต่ผมเอาแก๊สมาประกอบใหม่ครับผม
ครับ อ๋อเป็นกีตาร์ไอเป็นกระทะไฟฟ้าที่มีความสามารถพิเศษตรงที่สามารถใช้แก๊สจุดไฟ
ครับ ใช้แก๊สจุดไฟได้
และใช้ไฟฟ้าได้ไหมครับ
ใช้ไม่ได้ครับผม
ครับมันพิเศษตรงนั้นเลยครับแอะ
ครับผมมันเป็นครับ
โอ้ย
สุดยอดครับไหนผมสาธิตให้ผมดูหน่อยครับ
เปิดตรงนี้ครับผม เปิดกล่อง
ตรงไหนครับโชว์ให้
นี่ครับลุ้นตรงนี้ออกนะครับผม เปิดตรงนี้อาขึ้นนะครับ มาดูส่วนประกอบภายในกันนะครับ
โอ้โหแอะมันสุดยอดเลยแอะ ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยแอะ
ครับผมชิบหายแล้วครับผมไอ้นี่บาดมือผมครับ โอ้ my god เลยครับผม
มุกหรือเปล่าครับ
นี่ไม่มุกครับเลือดออกครับ
เดี๋ยวผมครับ
มึงดูดกูจริงๆ โอเคนะครับ
ครับ เอาครับ
นี่ถ้าสังเกตได้คือ
มันสุดยอดมากเลยแอะ
เอานี้นะครับผม
อะไรครับ
ตั้งลงไปตรงนี้ครับผม
ครับแล้วยังไงครับ
ครับผม มันจะมีกระป๋องแก๊สอยู่นะฮะ
ไหนครับ
คือสมมุติว่านี่เป็นกระป๋องแก๊สนะฮะผมตั้งลงไปตรงนี้นะครับ
ครับ ขอย้ำนะมันคือแก๊สไฟฟ้านะครับ
แก๊สไฟฟ้านะครับผมแต่นี่กระป๋องแก๊ส
ครับ แต่ใช้แก๊สแต่มันใช้ไฟฟ้าไม่ได้ครับพิเศษมากครับผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยแอะ
ใช่ไหม ครับผม ครับผมชื่ออะไรนะครับผม
แมคโดนัลด์ครับอย่ารีบถามเลยครับตามไม่ทัน
ครับผมต่ออย่างนี้นะฮะ
ครับผม
เวลาใช้นะกดตรงนี้ครับผม กดตรงนี้ครับผมกดพร้อมๆกันนะครับผม
ครับ
มันจะติดครับ แต่วันนี้มันแก๊สหมดครับผม
ครับผม
แก๊สหมดครับ
นี่ไม่ใช่แก๊สจริงแต่นี่อะไรนี่อะไรครับ
ครับผม
นี่ไม่ใช่
ไอ้นี่ครับผม มันเป็นเหล็กนะครับผมลองฟังดูดีๆนะครับผม
ผมคิดว่าอลูมิเนียมนะครับ
ครับ มันเป็นเหล็กครับ ครับ เป็นเหล็ก
สุกแล้วเนี่ย
ครับผม ไอ้นี้ใช้ตั้งเวลา
ตั้งเวลาได้ด้วยโอ้โห
ครับผมตั้งเวลาปลุกครับผม ไม่ใช่นะครับ คือมันใช้เวลานะครับผม ปิ้งครับผมปิ้ง
ครับปิ้ง
ย่างก็ได้นะครับ
ครับ ปกติปิ้งหรือย่างครับ
ปกติย่างครับผม
ครับแล้วนี่อะไรครับนี่อะไรครับผม
อันนี้คือส่วนประกอบของมันเฉยๆครับ
ครับ ไม่ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้อันนี้มันแค่
แล้วใส่มาทำส้นตีนแล้ว
ให้มันดูสวยงาม
อ๋อครับ
คือนี่มันคือส่วนประกอบที่แบบ นี่พอไปนั่งเล่นปุ๊บตั้งแอปอย่างนี้ มันใช้ได้ มันคือลูกเล่นใหม่ของ กระทะไฟฟ้าครับผม
ครับผมแต่ใช้แก๊ส
ใช้แก๊ส
มันพิเศษตรงนั้นแอะผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยแอะ
ครับผม ชื่ออะไรนะครับผม
แมคโดนัลด์ สาธุครับพ่อแม่พี่น้อง
เก็บครับเก็บโอเคนะครับ
นี่ครับตกลงคุณจะซื้อดีไหมครับ
มันเป็นกระทะไฟฟ้าครับผม
แต่
ใช้แก๊สครับ
มันพิเศษตรงนั้นแหละแอะผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยแอะ
ชื่ออะไรครับผม
แมคโดนัลล์
พอพอ พอกูอาย